วันนี้นะคะเราจะไปรู้จักหมู่บ้านกุแบศรีราตำบลกอลำอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีความยากจนแต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบหมู่บ้านแห่งนี้ได้ก้าวสู่หมู่บ้านของพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านหมู่บ้านกูแบศิลาอันเนื่องมาจากพระราชดำริในรัชกาลที่สิบนำมาซึ่งความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนำมาซึ่งความมั่นคงในการประกอบอาชีพนำมาซึ่งความรู้รักสามัคคีของชุมชนแห่งนี้เป็นต้นแบบของชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีของจังหวัดปัตตานีอย่างยั่งยืนทีเดียวค่ะ ย้อนกลับไปในอดีตในพื้นที่หมู่บ้านกูแบศรีราหมู่ที่สี่ตำบลกอลำอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีราษฎรอยู่เพียงเก้าสิบห้าหลังคาเรือนเป็นชาวไทยมุสลิมทั้งหมดและประกอบอาชีพเกษตรกรรมซึ่งในช่วงฤดูฝนมักประสบปัญหาน้ำไหลล้นทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านส่วนในฤดูแล้งก็ขาดแคลนน้ำเพื่อทำการเกษตรกรรมและมีความเป็นอยู่ที่ยากจนแร้นแค้นแต่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนนี้ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ความทุกข์ยากแร้นแค้นของชาวกูแบศรีราที่เคยได้ประสบก็ถูกปัดเป่าด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงรับทราบถึงความเดือดร้อนของหมู่บ้านกูแบศรีราซึ่งมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ด้อยคุณภาพราษฎรมีฐานะยากจนการเดินทางยากลำบากห่างไกลความเจริญโดยทรงพระดำเนินขึ้นไปบนบ้านของนายดอเลาะบือแนชาวไทยมุสลิมทำให้ทรงทราบปัญหาด้วยภาษายาวีผ่านล่ามว่า ราษฎรที่นี่ขาดแคลนน้ำดื่มและเมื่อถึงฤดูฝนก็ประสบปัญหาน้ำท่วมขังเพราะไม่มีคูน้ำช่วยในการระบายน้ำพระองค์จึงได้พระราชทานคำแนะนำและแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้หน่วยงานราชการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาทั้งระบบพร้อมทั้งส่งรับโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกูแบศรีราไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและภาพความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณวันนี้ได้จารึกอยู่ในหัวใจของชาวกูแบศรีราอีกครั้ง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศจังหวัดปัตตานีพร้อมทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกูแบซีราอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดำเนินมากว่า ยี่สิบ ปีใต้ร่มพระบารมีสู่ชีวิตใหม่ชาวกูแบซีราด้วยความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับอดีตข้าราชการในอำเภอเมืองปัตตานีที่เคยถวายงานโครงการในพระราชดำริเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนอย่างเป็นกันเองและไม่ถือพระองค์ พระสุรเสียงได้สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงห่วงใยในทุกสุขของราษฎรเสมอมา
มาแล้วเมื่อกี้หายไปไหน
ไม่กล้าไม่กล้าตามเขาอีกนะ
ตอนนี้ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้ว่างงานครับ
ว่างานนี่เกษียณกี่ปีแล้วนะ
สิบ
กี่ปีนะ
สิบสิบปีเพิ่งเจอกัน
รู้จักกันแล้วเป็นนายอำเภอ
บุรี
ฮะ
สายบุรีเพิ่งเจอ
ใช่
หากท่านไม่ได้เสด็จลงมาเนี่ยหมู่บ้านกุแบศิลาเนี่ยคงยังเป็นหมู่บ้านที่ยากจนอยู่นะครับการพัฒนาคงยังไม่ได้เทียบเท่านี้นะครับ ทั้งในเรื่องของการพัฒนาเรื่องในเรื่องของระบบชลประทานพัฒนาในเรื่องของการเกษตรพัฒนาในเรื่องของคน นะครับแล้วก็พัฒนาในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ ล้วนแล้วแต่ทำให้ราษฎรอยู่ดีมีสุขนะครับราษฎร รู้สึกมีปลาบปลื้มซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่สิบเป็นอย่างสูงครับ
นางรอปีอาบือแนซึ่งเป็นบุตรสาวของนายดอลลอบือแน ราษฎรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปทรงเยี่ยมเยือนบนบ้านได้ถ่ายทอดความซาบซึ้งใจเป็นภาษายาวีอันแจ่มชัดในหัวใจแม้จะผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปีผ่านอดีตนายกอบต.กอลำว่า
Yogi royak kat orang tua bek nak nak gapo ya tanya. Nak nak gapo pak orang tua ya tak nak tarotak. Ha apa?
ในหลวงถามว่าจะจะเอาอะไรต้องการอะไรแล้วก็ดอลเลาะก็ว่าจะเอาโทรทัศน์
Ha. Ha.
บาตุ
Nak tarotak ya tu nak tengok gapo tarotak nak tengok raja.
อ่าจะแล้วก็เขาจะดอลเลาะถาม ในหลวงถามว่าจะดูอะไรโทรทัศน์ในดอลเลาะว่าจะดูพระราชาดูในหลวง
พอท่าน เสด็จมาท่านในหลวงเสด็จมานี่โอ้โหชาวบ้านดีใจเลยดีใจชื่นใจที่สุดเลยเพราะว่าได้ทำกินอะไรต่ออะไรมัน โอ้โห อุดมสมบูรณ์เหลือเกินที่มาว่ามีน้ำมีชามีน้ำมีสระอะไร หลายๆอย่างที่ว่าทำนาก็ได้ผลครับ
นับจากวันนั้น ชาวบ้านกูแบศรีราได้รับรู้แล้วว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้ทอดทิ้งราษฎรชาวไทยมุสลิม ทุกคนบนผืนแผ่นดินไทย ล้วนคือประสบนิกรชาวไทย สร้างความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผ่านข้อความ อันสื่อถึงความจงรักภักดีว่า ชาวกูแบศรีรารักในหลวงที่สุด จากหมู่บ้านที่ยากจนที่สุดของอำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี วันนี้ก้าวสู่การเป็นหมู่บ้านที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้ที่ดีขึ้น ที่สำคัญกลายเป็นต้นแบบของหมู่บ้าน ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี สืบสานรักษาต่อยอดจากน้ำพระทัยสู่ความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบต่อไป สวัสดีค่ะ